ครับก็สวัสดีนะครับพบกันกับอาจารย์กฤษ อุทัยรัตน์อีกครั้งหนึ่ง <sighs> ต้องถอนหายใจก่อน <laughs> ในโซเชียลอะเยอะโพสต์กัน เขียนกันให้ข้อมูลกันสื่อสารกันอาจารย์ว่าชักจะไปกันใหญ่ละ ยิ่งโดยเฉพาะ กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างมาบูมกันช่วงนี้ด้วย วิทยากรเลยขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยต่างคนต่างก็อยากจะโชว์พาวนะแสดงตนเพื่อจะนำเสนอมาอบรมมาชี้แจง แต่ไปเจออยู่หลายที่ มัน สายหัวเอางี้ดีกว่า ก็เลยกลายเป็นที่มาของการมาไลฟ์ซะหน่อย นะก็โอเค ประเด็นของมันก็คือ ว่าด้วย คำถามเลย ผู้ประกอบการในฐานะผู้ว่าจ้าง จะเป็นนายจ้างที่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างให้กับลูกจ้างของผู้รับเหมาค่าแรง ชัวร์หรือมั่ว ต้องตั้งประโยคนี้เป็นประโยคคำถามเพื่อจะวิสัชนาต่อ เฮ้ยไอ้ผู้ว่าจ้างหรือว่านายจ้างเนี่ย ใครมันต้อง ควักเงิน สะสมทบสินะนายจ้างสมทบแล้วก็ต้องไปหักเงินค่าจ้างของลูกจ้างเพื่อไปสะสมเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างกันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกจ้างรับเหมาค่าแรงด้วย มันก็ไม่ใช่ลูกจ้าง โดยตรงสักที่ไหนเล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นเรามาดูพครหรือว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 บัญญัติไว้ถึงสิทธิและหน้าที่ ของนายจ้างเอาไว้ แต่ไอ้11/1เนี่ยมันเป็นอะไรที่ประหลาดหน่อยนึง นะมาตรา11/1นะพูดถึง11/1คือต่อไปนี้จะพูดสั้นๆว่า11/1ก็คือมาตรา11/1ออกตามความในพครหรือว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน2541นี่แหละ บัญญัติถึงสิทธิประโยชน์และก็สวัสดิการของลูกจ้างรับเหมาค่าแรงที่ผู้ประกอบกิจการต้องจัดให้ทั้งๆที่เป็น ลูกจ้างของผู้อะไรที่ตนเองไปจ้างมา พูดง่ายๆนะเองเป็นลูกจ้างของผู้รับจ้างอ่ะมันเองไม่ใช่ลูกจ้างของผู้ประกอบการที่เป็นผู้ว่าจ้าง แต่เอาละที่กฎหมายเขียนแบบนี้ก็เข้าใจอยู่นะกฎหมายก็เขียนไว้เป็นสองวรรควรรคแรกเนี่ยอ่านให้ฟังวรรคแรกก็บอกว่าอย่างนี้ในกรณีที่ผู้ประกอบกิจการมอบหมายให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้จัดหาคนมาทำงานอันไม่ใช่การประกอบธุรกิจจัดหางานโดยการทำงานนั้นเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดในกระบวนการผลิตหรือธุรกิจในความรับผิดชอบของผู้ประกอบกิจการและโดยบุคคลนั้นจะเป็นผู้ควบคุมดูแลการทำงานหรือรับผิดชอบในการจ่ายค่าจ้างให้แก่คนที่มาทำงานนั้นหรือไม่ก็ตามให้ถือว่าผู้ประกอบกิจการเป็นนายจ้างของคนที่มาทำงานดังกล่าว คืออะไรไอ้วรรคแรกเนี่ยมันก็คือว่า เป็นบทสันนิษฐาน ของกฎหมาย เป็นบทบัญญัติบังคับโดยตรง เรียกง่ายๆก็คือเป็น imperative law ที่ตีความให้ผู้ประกอบกิจการ มีสถานะหรือ status เป็นนายจ้างเพื่อวัตถุประสงค์ในการคุ้มครองสิทธิของลูกจ้างคนอื่นเอาเงี้ยลูกจ้างคนอื่นคือลูกจ้างเราบอกค่าแรงไงเรียกว่าลูกจ้างคนอื่นไงไม่ใช่ลูกจ้างตัวซะหน่อยดีกว่า ใช่ไหมแล้ววรรคสองเขาว่าไงวรรคสองเขาบอกงี้ ให้ผู้ประกอบกิจการดำเนินการให้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงที่ทำงานในลักษณะเดียวกันกับลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่เป็นธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติอันนี้เขียนไว้ในวรรคสองเขียนไว้ในวรรคสองได้ครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการจำแนกแยกแยะออกมาโดยอาจารย์กฤษอุทรัตน์มันง่ายกับการทำความเข้าใจครับ อาจารย์แยกอย่างนี้แยกลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงก่อน อันนี้คือ directly hired employee หรือ employee under direct employment contract ก็ได้ ส่วนไอ้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงเนี่ย ก็คือ subcontracted employee หรือ contracted labor employees หรือเอา outsourced worker ก็ได้ แล้วมันต่างกันยังไงจ๊ะต่างกันยังไงเนี่ยพูดอยู่เนี่ยแล้วก็มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรกันยังไงบ้างเนี่ยไอ้สองประเภทที่ว่าเดี๋ยวจะพูดถึงต่อไปจะพูดถึงต่อไปนะซึ่งมันมีความเชื่อมโยงกันหมดแหละไม่งั้นจะพูดทำไมอะไรถูกไหมฮะประมาณนี้เป็นต้น เรามาดูขอบเขตหลักการของมันก่อนนะคำว่าไอ้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงเนี่ยนะที่ทำงานในกระบวนการผลิต หรือธุรกิจของผู้ประกอบกิจการที่มีสถานะเป็นผู้ว่าจ้าง แต่ว่าเอากันตรงๆท่านต้องจับใจความให้ได้ความก่อนนะว่ามันไม่ใช่นายจ้างโดยตรงนะไอ้ผู้ประกอบกิจการเขาไม่ใช่นายจ้างโดยตรงนะเว้ย หรือว่านายจ้างที่แท้ทรูหรือแท้จริงอะไรทำนองนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยหรือไม่ใช่นายจ้างที่เป็นนายด้วยก็แล้วแต่บริบทจะว่ากันไปแหละเอากันอย่างนี้แต่มันบังเอิญว่าไอ้อย่างนี้ไอ้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงรับเหมาค่าแรงเนี่ย มันไปทำงานในลักษณะเดียวกันกันกับลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงของไอ้คนที่ไปว่าจ้างนายจ้างตัวจริงของมันซึ่งกฎหมายเรียกว่าผู้ประกอบกิจการนั่นแหละ อย่างเงี้ย พลอยถูกหวยด้วย คืออะไร คือได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่เป็นธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติ คราวนี้ไอ้คำว่าสิทธิประโยชน์และสวัสดิการมันคืออะไร มันอะไรยังไงมันขอบเขตมันแค่ไหนยังไง ที่ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงเนี่ยที่จะได้รับ เอางี้มันน่ะจะต้องเป็นสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่ถูกต้องตามจำคำพูดนี้นะระเบียบแบบแผนของผู้ประกอบกิจการจำคำพูดนี้ให้ดีโดยไม่เลือกเลยครับว่าเองจะเป็นลูกจ้างรับเหมาค่าแรงหรือพูดง่ายๆผมเรียกว่าลูกจ้างคนอื่นหรือลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงคือลูกจ้างของข้าพเจ้าเอง อันเป็นการกำหนดหน้าที่ ให้ผู้ประกอบกิจการต้องดำเนินการ มันมือชกอะนะสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่ผู้รับที่ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงได้รับเอาไปด้วยคุณได้ไปด้วยปล่อยฟ้าปล่อยฝนไปด้วยถูกหวยไง อันนี้ก็ไม่ได้มั่ว อ้างอิงได้มาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่22326ถึง22404/2555เดี๋ยวมีในโพสต์จะใส่ลงไปให้ละเอียดเลย ซึ่งศาลท่านเนี่ยก็พิจารณาครับว่า ไอ้ที่ วินิจฉัยแบบเนี้ย มันมาจากการคำนึงถึงธรรมชาติของสวัสดิการ และการปฏิบัติต่อลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงของผู้ประกอบกิจการ ที่อยู่ในรั้วสถานประกอบการ ว่ามีลักษณะต่อเนื่องอะไรกันยังไง ว่าอะไรควรจะมองว่าเป็นสิทธิอะไรควรจะเป็นประโยชน์เป็นสวัสดิการ โดยสภาพการจ้างไหม ศาลฎีกาท่านก็เลยใช้คำว่าระเบียบแบบแผนของผู้ประกอบกิจการ อันนี้ keyword สำคัญโคตรสำคัญเลย พิจารณาจากอะไรครับไอ้เนี่ยไอ้คำพูดเนี้ยไอ้ระเบียบแบบแผนของผู้ประกอบกิจการคืออะไร ก็คือ criteria นะหรือว่าหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะที่ไปผูกกันว่าคุณจะได้สิทธิประโยชน์สวัสดิการ ใดๆได้นั้นเนี่ย คุณต้องเข้าเกณฑ์ ว่าคุณสอดคล้องไหมกับลักษณะงานคุณสอดคล้องไหมกับคุณสมบัติ ของตัวคุณเองที่เป็นลูกจ้างแต่ละรายอายุงานคุณอายุตัวคุณตำแหน่งคุณระดับตำแหน่งคุณประเภทชนิดการจ้างผลงานพฤติกรรมความประพฤติวินัยการลงโทษเวลาที่คุณมาหรือไม่มาทำงาน การป่วยสายลาขาดงาน blah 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 เป็นต้น เพื่ออะไร เอ้า นายจ้างผู้ประกอบการเขาก็จะเอาแต่นั้นไม่ใช่นายจ้างผู้ประกอบการอย่างเดียวหรอกนายจ้างจริงๆตัวจริงเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมาค่าแรงนะผู้รับเหมาชั่วก็ตามเถอะนะแล้วแต่คุณนะแต่คุณก็มีสถานะหนึ่งเป็นนายจ้างถูกปะล่ะ คุณก็ต้องมีระเบียบแบบแผนของคุณเองถูกปะล่ะฉะนั้นไอ้ที่อาจารย์กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยมันเอาไว้จะทำอะไรอ่ะ เอาไว้ใช้เป็นหลักเกณฑ์เป็นเงื่อนไขเป็นวิธีการ เป็นหลักปฏิบัติ ในเชิงทางการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์และสวัสดิการของคุณไงในฐานะคุณเป็นนายจ้างไงเช่นคุณจะมีหรือคุณไม่มีก็ได้ครับ โบนัส ประจำปีเนี่ยเบี้ยขยันเนี่ยค่าเครื่องแบบเนี่ยยูนิฟอร์มอ่ะใช่ไหมค่าอาหารกลางวงกลางวันค่ากะค่าตำแหน่งค่าระดับค่ารถค่าเช่าบ้านค่าเดินทางค่าไปทำงานต่างจังหวัด คอมมิชชั่นแล้วแต่คุณจะเรียกเลยอ่ะเป็นต้นนะเอางี้ดีกว่า ไอ้คำว่าสิทธิประโยชน์และสวัสดิการตามมาตรา 11/1 เนี่ย มันก็จะไม่ใช่ว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ตามพครนะ ถ้าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเช่นอะไรอ่ะเอาวันหยุดวันลาค่าล่วงเวลาค่าจ้าง ค่าต่ำค่าชดเชย อะไรอย่างนี้หรือเงินเนี่ยที่คุณจะต้องไปหักค่าจ้างลูกจ้างส่งสะสมเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างหรือว่าคุณต้องสมทบเข้าไปในกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างในเรทเท่าๆกันด้วยให้กับลูกจ้างไป ไอ้อย่างนี้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นสิทธิประโยชน์และสวัสดิการแบบพื้นฐานอ่ะ มันไม่ใช่ระเบียบแบบแผนของผู้ประกอบกิจการคุณเข้าใจปะ ที่คุยกันเนี้ย นะคือผู้รับจ้างหรือว่าไอ้ผู้รับเหมาหรือว่าไอ้ผู้รับจ้างช่วงแล้วแต่คุณจะเรียกตัวคุณว่าอะไรคุณจะเรียกตัวคุณว่า contractor subcontractor ไม่รู้เรื่องของคุณหรือที่เขาไป outsource คุณเรื่องของคุณคุณจะเรียกยังไงไม่รู้ no สน no care ทั้งสิ้นนะกฎหมายอะ ตามกฎหมาย ไอ้หน้าที่เหล่านี้ มันใช่ไหมที่จะเป็นหน้าที่ของไอ้ตัวผู้ประกอบการนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่หน้าที่ของ <laughs> ไอ้ผู้ประกอบกิจการตามมาตรา 11/1 อย่าโม้อะ แต่จะหมายถึงสิ่งที่ไอ้นายจ้าง ตกลงหรือจัดให้กับลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรง ของตัวเองนอกเหนือไปจากที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ อันนี้ถึงจะเรียกว่าแบบแผนอันเป็นระเบียบ ของผู้ประกอบกิจการไงซึ่งศาลฎีกาถ้าใช้ keyword ว่าระเบียบแบบแผนของผู้ประกอบกิจการ ไม่ได้ไปขยุงขยายให้มัน over อะไรไปมากมายปฏิความเลยเถิดอีลงตรงนางชิบหายเลยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ ไม่งั้นแล้วโอ้โหทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีสภาพเหลือไว้ นายจ้างตัวจริงมึงต้องทำแล้วให้ลูกจ้างมึงอ่ะ ไม่ใช่ละตีความอย่างนั้นมันมั่วมันเป็นไปไม่ได้ มีที่ไหนวะเป็นนายจ้างก็ได้แท้เอาเฮียส่งลูกจ้างไปทำงานในสถานประกอบกิจการหนึ่งแล้วก็ผลักภาระเขาเป็นนายจ้างเลยกูไม่ทำมึงรับเป็นนายจ้างเลยเอาบ้าเปล่าเฮ้ยมันไม่ได้เจตจำนงหรือเจตนารมณ์มันแท้จริงเลยฮะของไอ้11/1ไม่ใช่อย่างนั้นมึงจะไปมั่วดิไม่มั่วอย่างนั้นขึ้นมาปุ๊บหานายจ้างก็ พี่เป็นผู้ประกอบการเรื่องอะไรพระเจ้าเอาซอนวะกูจ้างตรงไม่เดียว มึงจะตีมันได้ตีความอย่างเงี้ยกูจ้างตรงเลยไม่เดียว ไม่กับชีวิตมากกว่าถูกไหมมันไม่ใช่ concept ที่ถูกต้อง ฮัลโหล ไอเนี้ย เวอร์มากนะวิทยาเกินไม่ใช่เรียกวิทยากรแล้วมึงให้อะไรมาเกินเกินเลยเถิดมั่วไปหมดอะ มาครูบาอาจารย์ที่ปรึกสงที่ปรึกษาคนสอนคนบรรยายโอ้โหแม่ง มั่วไปหมดอะ คือมึงตีอย่างนี้หมดเลยมึงโยนขี้เลยนะ อันนี้ตีความโยนขี้เลยนะกลายเป็นว่าเฮ้ยผู้ประกอบกิจการมึงแม่งรับเละ ชีวิตนี้รับทุกอย่างในฐานะนายจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงกับลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงก็จะตายหาแล้ว แต่ต้องมารับผิดชอบอะไรมากมายโอเวอร์ขนาดนั้นวะมันต้องมีการจัด scope ว่าโฟกัสไปแค่ตัวระเบียบแบบแผนของ ผู้ว่าจ้างที่เป็นผู้ประกอบกิจการพออย่าไปเยอะ ทีนี้ไอ้ระเบียบแบบแผนเนี่ยนะของผู้ประกอบกิจการมันอยู่ในไหนรู้ไหมมันอยู่ในไหนรู้ไหมคุณมันอยู่ในสองอย่าง อย่างแรกคือมันอยู่ในข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พ.ศ. 2518 ซึ่งอาจารย์จะอพรส มาตรา 5 กับมาตรา 20 ซึ่งมันต้องเกิดจากการเจรจาต่อรองกันเรียบร้อยนะครับตั้งแต่มาตรา 13ไปจนมาตรา 19 แล้วจึงจะออกมากลายเป็นความผูกพันเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างตามมาตรา 20 มันต้องแบบนี้ ไอ้เนี้ยเราตกลงอะไรกันไว้อะกับยูเนียนของคุณอะผู้ประกอบการจ๋า ก็คุณก็วันนี้คดีคุณก็เอาลูกจ้างรับเหมาค่าแรงมาทำงานกับคุณ คุณก็ให้มันด้วยไอ้ที่คุณตกลงกับยูเนียนน่ะมันไม่ใช่ได้เฉพาะสมาชิกสหภาพแรงงานกฎหมายบอกเฮ้ย cover ด้วยเพราะกฎหมายมันเขียนให้ cover ไงมันก็ต้อง cover ตามกฎหมายเขียนไม่ไปเลยเถอะดิอย่าไปเลยเถอะดิ ก็อีกอันหนึ่งไอ้คำว่าระเบียบแบบแผนของผู้ประกอบกิจการมาจากอะไรดีล่ะก็มาจากข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา 108ของแค่ของมันนะ และบางที่ข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานอาจารย์มองเฉพาะที่มันแยกออกไปต่างหากนะเว้ยจากที่กฎหมายบอกเป็น basic อะที่คุณต้องให้อยู่แล้วอะไอ้มันเป็นหน้าที่ของไอ้นายจ้างโดยตรง มันไม่ใช่คุณในฐานะเป็นนายจ้าง <laughs> ที่ถูกตีความว่าเป็นนายจ้างสมจริงตาม11/1มันไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้นเช่นอะไรก็ต้องพูดไปแล้วไงโบนัสอะไรไงสวัสดิการอะไรที่มันนอกกฎหมายอะนั่นแหละมันคือระเบียบแบบแผนของคุณผู้ประกอบกิจการครับมันก็จะไม่ถูกๆ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังคืออีกอันหนึ่งที่น่าสนใจอย่าไปรวมสัญญาจ้างแรงงานเด็ดขาดอย่าไปรวม ไม่เถียงสัญญาจ้างแรงงานคือข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างประเภทที่1ถ้าใครเรียนกับอาจารย์กฤษก็จะรู้แล้วอาจารย์แบ่งข้อตกลงสภาพการจ้างเป็น3ประเภทประเภท1 2แล้วก็3 3ซอย3.1 3.2ไม่พูดซ้ำไปหาดูเองไม่พูดซ้ำ และไอ้สัญญาจ้างแรงงานมันเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างประเภทหนึ่งเพราะอะไรเพราะนายจ้างมันทำขึ้นมาเองกฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องทำสัญญาจ้าง ไอ้มาตรา5ของคุ้มครองแรงงานก็เขียนชัดว่าสัญญาจ้างจะทำเป็นหนังสือก็ได้วาจาก็ได้ปริญญาก็ได้แล้วแต่คุณคุณไม่อยากทำเป็นสัญญาเป็นหนังสือก็เรื่องของคุณเขาไม่ได้ไปบีบคอคุณ ฉะนั้นไอ้สัญญาจ้างเนี่ยแรงงานเนี่ยมันเป็นกฎหมายซึ่งบังคับ สัญญาผูกพันกันเรียกว่านิติสัญญานิติสัมพันธ์ในเชิงการจ้างแรงงานระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเป็นรายบุคคลเป็น individual agreement อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น ถ้าเราจะไปเอาไว้คำว่าสิทธิประโยชน์สวัสดิการ ไม่ได้มาบังคับตามสัญญาแต่ละบุคคลไม่ได้ และเอาสัญญาจ้างแต่ละบุคคล ดูว่าคนนี้ให้นี่ได้กอไก่อะไรให้ขอไข่อะไรเอาลูกจ้างรับเหมาค่าแรงเองได้ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้อย่างนั้นมันก็ไม่แฟร์ดิเจ๊งดิ จะไปนำข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเฉพาะรายบุคคลมาพิจารณาเนี่ยมันขัดต่อเจตนารมณ์กฎหมายและศาลฎีกาเห็นด้วย คำพิพากษาก็ออกมาอย่างนั้นแล้ว ก็ต้องไปเอาอะไรอ่ะก็ต้องไปเอาข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างทั่วไปจึงเอามาปรับกับมาตรา11/1ได้ก็เห็นจะมีอยู่สองอย่างแหละมาก็พูดแล้วเมื่อกี้ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ที่เกิดจากการแจ้งข้อเรียกร้องและเจรจาตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ทำเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่เกิดจากการ แจ้งข้อเรียกร้องและตกลงกันกับสองข้อบังคับการทำงานที่คุณให้อะไรที่เป็นสิทธิประโยชน์สวัสดิการอันเป็นระเบียบแบบแผนของคุณผู้ประกอบกิจการ ในฐานะผู้ว่าจ้าง นะและถ้าหากว่าเป็นค่าตอบแทนที่เป็นเงินอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน มันต้องเป็นภาระของคนที่เป็นนายจ้างโดยตรงนี่ หรือนายจ้างที่แท้จริงดิหรือนิตินัยสิแล้วแต่บริบทซึ่งไม่รู้จะเรียก นายจ้างโดยตรงจะเรียกนายจ้างที่แท้จริงจะเรียกนายจ้างโดยนิตินัยไม่รู้อาจารย์เรียกภาษาอังกฤษรวมๆกันว่า actual employer เช่นอะไรเช่นการเอาเงินไปส่ง ไปเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างการจ่ายเงินค่าชดเชยเมื่อไปเลิกจ้างลูกจ้างแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดตามมาตรา119ดีกว่า ในการจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าที่หมู่เฮาชาวเวสอามักจะเรียกว่าค่าตกใจ โอทงโอทีนู่นนี่นั่นเป็นต้น ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นหน้าที่ของนายจ้างโดยตรง มึงจะผลักภาระโอ้ยผู้ประกอบการมึงรับหมดตายห่าที่ท่าน ไม่ต้องทำหาแดกแล้วครับขอโทษนะพูดหยาบฮะ จริงๆเป็นอย่างนั้น อันนี้มันสอดรับกับอะไรสอดรับกับคำพิพากษาศาลฎีกาที่4599ถึง 4600/2561 ศาลท่านว่างี้ ผู้รับเหมาประกอบกิจการเป็นผู้จัดหาคนมาทำงานอันไม่ใช่การประกอบธุรกิจจัดหางานให้แก่ผู้ประกอบกิจการได้ทำสัญญาจ้างแรงงานเพื่อให้จัดหาลูกจ้างไปทำงานในกิจการผลิตรถจักรยานยนต์และอะไหล่รถจักรยานยนต์ประจำโรงงานของผู้ว่าจ้าง โดยส่งลูกจ้างไปทำงานในตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตในโรงงานของผู้ประกอบกิจการซึ่งเป็นการทำงานอันเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดในกระบวนการผลิตหรือธุรกิจของผู้ประกอบกิจการ ผู้ว่าจ้าง ซึ่งกฎหมายถือว่าผู้ประกอบกิจการเป็นนายจ้างของลูกจ้างผู้รับเหมาตามมาตรา 11/1 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน 2541 แต่มีแต่ศาลท่านบอกว่าแต่ขณะเดียวกัน โจทก์ทั้งสองก็ยังคงเป็นลูกจ้างรับเหมาวงเล็บผู้รับจ้าง อยู่ตลอดระยะเวลาที่ไปทำงานให้กับผู้ประกอบกิจการวงเล็บผู้ว่าจ้างด้วยเช่นกัน แปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่ใช่บอกว่า จะมีการกลายร่างกลายพันธุ์หรือ transform นะเว้ยจากลูกจ้างรับเหมาค่าแรงของผู้รับจ้างวันดีคืนดีปุ๊บพอเข้า 11/1 ตัวปุ๊บแม่งโอน transfer มาเลยเป็นลูกจ้างตัวจริงเสียงจริงเลยของไอ้นายจ้างที่เป็นไม่ใช่ของนายจ้างโทษทีของไอ้ผู้ว่าจ้างซึ่งเป็นผู้ประกอบกิจการ มันไม่ใช่อย่างนั้นไง คุณต้องกลับไปสู่โลกความเป็นจริงคุณว่าคุณเป็นลูกจ้างใครอะฮะโลกความเป็นจริงคุณอยู่ที่ไหนล่ะครับอันนี้มันโลกเสมือน รู้ด้วยไม่อย่างนั้นอันนี้เลยครับจะเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะตีความมั่วไปหมดเลยฮะไปกันใหญ่เลยเละเทะเลยตัวนี้ เลขคำว่าเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดในกระบวนการผลิตหรือธุรกิจในความรับผิดชอบผู้ประกอบกิจการคืออะไรอะ มันก็คือว่ามันต้องเอามาทำงานในลักษณะเดียวกันคล้ายกันเหมือนกันหรือว่าทำแทนกันได้อะ ในกระบวนการหลักของธุรกิจจะเรียกว่า CP หรือ Core Business Process เท่านั้นครับไม่ใช่ IFA ไม่ใช่ SP IFA ก็ Interface Agreement Process หรือว่าเป็น Supporting Process มันไม่ใช่เท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยหากว่าเป็นเพียงแค่ว่าจ้างมาเป็น ที่ปรึกษาเนี่ย consultant advisor เนี่ยหรือลักษณะการจ้างแบบจ้างมาทำงานบริการทั่วๆไปเนี่ยเป็น general services เนี่ย ไม่เข้ากับแมวอะไรวะกับมาตรา 11/1 มันไม่เข้าคืออะไรที่มันไม่เข้ามึงไปหาเรื่องมันเข้าทุกทีอ่ะ ไอ้พวกนักวิชาการอะไรที่มันแบบเลือดเทศหลอยถ้วยนี่ไม่ไปอย่างนี้หมดอ่ะบ้าเปล่า ทั้งที่สิ่งที่อาจารย์พูดอย่างเงี้ยคุณไปอ่านดิเว้ยในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6854/2562 ไปอ่านจะได้เข้าใจตรงแท้ก็จะมาพูดอะไรออกไปเนี่ยมาพูดเป็นตายกันนะเว้ย แล้วคนอื่นนั้นมันเกิดหลงเชื่อขึ้นมาชิบหายเลย ก็ไปทำผิดๆอ่ะถามว่าเองต่างจากมิจฉาชีพตรงไหนวะให้ความรู้ผิดๆอ่ะไม่ต่างอันตรายชิบเป่งเลย อ่ะกลับเข้ามาใหม่ actual employer actual employer เนี่ยไม่ต้องไปร่วมมือ หรือไปร่วมรับผิดใดๆเลย ในการจัดสวัสดิการภายใต้มาตรา 11/1 แต่เป็นความรับผิดชอบครับ 11/1 มันเป็นความรับผิดชอบของคนที่เป็น deemed employer D W E M E D deemed employer เดี๋ยวอธิบายใจเย็นใจเย็นบรรทัดฐานของศาลฎีกาเนี่ยถือเป็นการกำหนดหน้าที่ครับ นะศาลท่านบอกว่าเอ้ย11/1มันเป็นการกำหนดหน้าที่ให้ผู้ประกอบกิจการ ต้องดำเนินการให้สิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงได้รับตามมาตรา 11/1 วรรค 2จึงเป็นสิทธิตามที่พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน2541บัญญัติไว้โดยตรง ผู้ประกอบกิจการก็ต้องดำเนินการให้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงที่ทำงานในลักษณะเดียวกันกับลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงนั้นได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการเช่นเดียวกัน นะวันนี้จึงเป็นหน้าที่เชิงบังคับโดยตรงของผู้ประกอบกิจการ ไม่ใช่ความสมัครใจหรือความกรุณาปราณีไม่ได้เป็นอย่างนั้น เขียนเอาไว้ในบรรทัดฐานที่เป็นบทวินิจฉัย ของคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1987/2558 ไปเปิดอ่านดู คือถ้าไม่ได้ออกกฎหมายแบบนี้นะไอ้ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงมันไม่มีทางได้เข้าถึงหรอกครับสิทธิประโยชน์สวัสดิการที่เป็นระเบียบแบบแผนของผู้ประกอบกิจการนะ ซึ่งจะทำให้ฐานะของผู้ว่าจ้างเนี่ยกลายเป็นนายจ้างไปได้หรอครับ นะแต่ถึงได้บอกไอ้11/1เนี่ยมันจะเรียกผู้ประกอบการแค่ว่านายจ้างเสมือนจริงแต่มันไม่ใช่ของจริงไงมันเป็นนายจ้างตัวปลอมตัวจริงนู่นไอ้คนจ้างคุณมาทำงานเนี่ยแล้วก็ส่งตัวคุณมาทำงานให้กับผู้ประกอบกิจการนู่นนั่นแหละนายจ้างตัวจริงคุณนั่นแหละ actual employer actual employer นู่นไปดูตรงนู่น คราวนี้สำหรับบทบัญญัติกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างตามพครมาตรา126กวาดยาวไปถึง138ถ้าท่านจะทำความเข้าใจกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเนี่ยจำไม่ดีไม่ต้องจำก็ได้เปิดอ่านดู นะฮะมันล่อไปตั้งแต่มาตรา126ยันมาตรา138นั่นแหละ ซึ่งเขากำหนดแล้วว่าให้นายจ้างเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเป็นผู้มีหน้าที่เนี่ยต้องส่งเงินเนี่ยนะครับฝ่ายละก็ลูกจ้างฝ่ายหนึ่งตัวคุณเองก็เป็นนายจ้างฝ่ายหนึ่งใน rate 2.0 0.25% 1 ตุลาคมนี้ ระเบิดระเบ้อเลย ก็หืมเลยหลักสูตรนี้เนี่ยอาจารย์เขาจะรอไปหลักสูตรนี้อีก29รุ่นละ29รุ่นละนี่จะไปบรรยายที่โคราชเนี่ย เร็วๆนี้ละ แล้วมันก็บูมมากไงสอนกันเยอะไงมั่วกันเยอะมั่วไปเยอะมั่วแบบเยอะพอกันวะ วิทยากรก็ ทำงานบุคคลเนี่ยไม่ได้จบกฎหมายนี่หว่า เที่ยวตีความกันอย่างนี้เลย บางทีจบกฎหมายมาผมจบมาใหม่ๆโอ้ พรรษายังไม่ได้เลย อาถรรพ์มากเลยปฏิความมั่วชิบหายเลย ไม่เคยทำคดีมาก่อน แล้วเที่ยวตีความเละไปจก แล้วไปเที่ยวโน้มน้าวจูงใจคนเชื่อไอ้พวกที่เชื่อก็เชื่อ อย่างโง่ อย่าไปเชื่ออะไรมันผิดๆกูจะตายเองกับความเข้าใจที่ผิดมันเป็นอวิชชา กฎหมายเขาบอกว่างี้ ไอ้คำว่านายจ้างเนี่ย ที่ต้องหักค่าจ้างเป็นเงินสะสมของลูกจ้างเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง1 ตุลาคมเนี่ยแล้วก็สมทบของตัวเองเข้าไปด้วยเนี่ย มันต้องคืนบุคคลซึ่งทำสัญญาจ้างแรงงานกับลูกจ้างโดยตรง ก็คือ actual employer หรือไม่ก็เป็น de facto employer เดี๋ยวจะอธิบาย de facto เดี๋ยวจะอธิบาย de facto แล้วแต่กรณี พูดง่ายๆเนี่ย มันเกิดอยู่บนฐานของความสัมพันธ์ที่เรียกว่านิติสัมพันธ์ในทางการจ้างแรงงานระหว่างคู่สัญญาสองฝ่ายคือนายจ้างฝ่ายหนึ่งกับลูกจ้างฝ่ายหนึ่งซึ่งต้องเป็นนายจ้างโดยตรงและต้องเป็นลูกจ้างโดยตรงด้วยครับเท่านั้น มันจึงหาครอบคลุมภาษากฎหมายหรือพูดง่ายๆก็ไม่ครอบคลุม ถึงผู้ประกอบกิจการตามมาตรา 11/1 เพราะอะไรเพราะกฎหมายแค่ถือว่าคุณเป็นนายจ้างเสมือนจริง คุณเป็น deemed employer เท่านั้นครับนายจ้างเสมือนจริงเท่านั้นคุณจะเป็น <laughs> ในทางความเป็นจริงเนี่ยมันไม่อาจจะเปลี่ยน status คุณไปเป็นอะไรวะ นายจ้างโดยตรงที่แท้ true ที่แท้จริงไม่ได้หรอกครับ มันไปไม่ได้อะครับ ก็เลยไม่อาจที่จะไปนำเอาบรรดาข้อความที่พูดถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์สวัสดิการที่เป็นธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติมาใช้กับกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างได้ตามมาตรา 11/1 ว่าเฮ้ยไอ้ตัวผู้ประกอบการมึงต้องจัดการด้วย บ้าเปล่า บ้าเปล่า เอ้ยในเมื่อมันเป็นหลักคุ้มครองสิทธิแรงงานแบบไม่เลือกปฏิบัติ แต่มันก็ไม่ใช่ฐานกฎหมายที่ไปใช้บังคับให้นายจ้างในผู้ประกอบการเนี่ย เป็นนำส่งเงินเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างแทนผู้รับเหมา อัตโนมัติเลย อย่างนั้นเนี่ยมึงจะเป็นนายจ้างก็ทำไมวะอ่ะไอ้ผู้รับจ้างถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยลูกจ้างผู้รับเหมาค่าลูกจ้างรับเหมาค่าแรงเนี่ย หรือเป็นลูกจ้างของไอ้ผู้รับจ้างอะนะหรือเป็นผู้รับเหมาอะไรแล้วจะเรียกเนี่ย ที่มันไม่ได้เป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรง คุณจึงไม่ได้มีสิทธิ์ใดๆในเรื่องกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ว่าไอ้ผู้ประกอบการจะต้องหักเงินมึงนำส่งกองทุนหรือเอาเงินของไอ้ผู้ประกอบการส่งเข้ากองทุนบ้าเปล่านู่นให้นายจ้างตัวจริงคุณนู่นจัดการ อย่างนี้เป็นต้น แต่มันมีทางอยู่ทางนึง ถ้าหากว่าศาลวินิจฉัยคือมันต้องมีการฟ้องร้องถูกไหมล่ะ ฟ้องร้องแล้วก็มีคำวินิจฉัยว่าเฮ้ยเองเป็นลูกจ้างที่แท้จริงเว้ย ของผู้ประกอบการอย่างเงี้ยเองไม่ใช่11/1แล้วเองไม่ใช่ลูกจ้างรับเหมาค่าแรงแล้วแต่ว่าเกิดจากการตัดสินของศาลบอกว่าเฮ้ยเองเป็นลูกจ้างโดยแท้ซึ่งลูกจ้างโดยแท้ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าเกิดการ transform เว้ยเกิดการ transform จากการที่เบอร์ว่าเอง status เองเป็นลูกจ้างใช่หรือไม่ใช่ว่างงๆไปหมดแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ transform ไปกลายเป็นลูกจ้างโดยแท้จริงไอ้เนี้ยกรณีอย่างเงี้ยอาจจะไม่เรียก actual employer อาจจะเรียกว่า de facto employer ถ้างงเดี๋ยวตามอีกตามอีกตามมาฟังอีกอ่ะ ผู้รับจ้างนั้นมีสถานะเป็นนายจ้างโดยตรง นายจ้างที่แท้จริง และโดยนิตินัยทั้งสามบริบทนี้แหละอาจารย์จะเรียกว่า actual employer ฟังอีกครั้งหนึ่งโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ผู้รับจ้างนั้นมีสถานะเป็นนายจ้างผู้รับจ้างนะผู้รับเหมานะ โดยตรงและแถมเป็นนายจ้างที่แท้จริงและแถมโดยนิตินัยสามบริบทหรือสามเด้งเลย ซึ่งคุณนั่นแหละคือนายจ้างตัวจริงคุณคือ actual employer ของลูกจ้างรับเหมาค่าแรงที่คุณเอามันไปส่งให้ไปป้อนให้กับโรงงานผลิตสถานประกอบกิจการของไอ้คนที่ว่าจ้างคุณ อย่างนี้เป็นต้น ไอ้การจะมาผลักภาระให้ตีความเพี้ยน เพื่อให้ไอ้ deemed employer นะหรือนายจ้างโดยเสมือนจริง หรือโดยเสมือนเนี่ย รับภาระทุกดอกเลยอะแทนนายจ้างตัวจริงคือตัวคุณในฐานะคุณเป็นผู้รับจ้างเนี่ยได้ไงวะ มันคนละบริบทเลย แล้วมันเท่ากับว่าออกกฎหมายมารังแกซึ่งมันไม่ใช่อ่ะศาลฎีกาก็ไม่ได้ให้ ผู้ประกอบการถูกรังแกง่ายๆขนาดนั้นหรอก ยังโยนขี้อ่ะ โยนบาปอ่ะ ไหนๆก็มึงก็ว่าจ้างลูกจ้างกูแล้วมึงก็รับทุกอย่างไปก็แล้วกันโอทีมึงก็จ่ายให้ด้วยก็แล้วกันเอ้าชิบหายแล้วแล้วกูจ้างเองไม่ดีเหรอเอาถูกไหมอ่ะ ถ้าอาจารย์เกรดเป็นผู้ประกอบกิจการ <laughs> พูดอย่างนี้กูจ้างเอง รำคาญละถูกไหมไม่รับเละไม่ได้ดิให้รับเละดิทั้งๆที่ที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นหน้าที่คุณครับคุณนายจ้างตัวจริงครับคุณผู้รับเหมาหน้าที่คุณ อาจารย์ถึงได้บอกไงว่าบางทีมันไส้นะมันน่ามันโหนกมากเลยนะ ไอ้ที่ปรึกษาเนี่ยนะวิทยากรเนี่ยนักกฎหมายเนี่ยไอ้ที่มันประเภทชอบตีความมั่วๆเนี่ย เพี้ยนๆเนี่ยไม่รอบคอบเนี่ย แล้วแม่งไร้ความรับผิดชอบเลยนะ แม่งปากดีปากเก่งนะมึงไม่รับผิดชอบเลยนะในสิ่งที่มึงพูดผิดๆอ่ะ มึงบิดเบือนมึงเจตนารมณ์ในการคุ้มครองแรงงานเนี่ยโดยไม่ชอบเท่ากับไปซ้ำเติมผู้ประกอบกิจการนะคุณรู้ตัวคุณไหมและเป็นการนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จด้วยในระบบคอมพิวเตอร์ระวังให้ดีนะเว้ย ไม่งั้นกฎหมายก็จะไม่มีผลใช้บังคับในการคุ้มครองลูกจ้างตัวจริงให้นายจ้างตัวจริงต้องดูแลสิครับ แล้วอย่างนี้จะมีนายจ้างตัวจริงเอาไว้เพื่ออะไรวะเอาเพื่อผลักภาระไปให้กับผู้ประกอบการที่มึง ไปรับจ้างเขาเหรอ บ้าเปล่า ถูกไหมพครมาตรา11/1เนี่ยมันเป็นบทบัญญัติพิเศษ ในเชิงหน้าที่ในทางสังคม ของผู้ประกอบกิจการ ซึ่งไม่ใช่นายจ้างทางสัญญา ไม่เป็นนายจ้างหลักหรือนายจ้างที่แท้จริง ไม่ใช่ actual employer บทบัญญัติ11/1เนี่ยมันไม่ได้ไปเปลี่ยน status ไปเปลี่ยนนิติสัมพันธ์ในทางการจ้างของลูกจ้างรับเหมาค่าแรงให้ต้องแปลงร่างกายสภาพแม่งเป็นลูกจ้างกับผู้ประกอบกิจการไปได้เลยเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยที่ฟังอาจารย์มาพูดไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเราจะเห็นนายจ้างที่เป็นภาษาอังกฤษฝรั่งนิดนึงเนี่ยมันแยกได้มัน separate ออกมามันจะว่ามันเคลียร์กว่าวะ สามประเภท actual employer deemed employer แล้วก็ de facto employer เดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียด ไอ้ actual employer มันคือนายจ้างโดยตรงแปลอย่างนี้ก็ได้หรือแปลว่านายจ้างที่แท้จริงแปลอย่างนี้ก็ได้หรือนายจ้างโดยที่นายแปลอย่างนี้ก็ได้มันแล้วแต่บริบทคุณ คือนายจ้างตามสัญญาจ้างแรงงานโดยตรง มีนิติสัมพันธ์ที่ clear cut ชัดไม่รู้จะชัดพันพรือแล้วเนี่ยตามพครมาตรา5และปพพคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา575ซึ่งพครมาตรา11/1เรียกลูกจ้างของนายจ้างประเภทนี้ว่าลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงเข้าใจยังตัวอย่างก็เช่นนายกอไก่ไปทำสัญญาจ้างแรงงานกับนางสาวขอไข่โดยตรงไอ้นายกอไก่มันก็กลายเป็น actual employer มึงไม่ต้องไปคิดเยอะ ง่ายๆตรงไปตรงมาเลย 2 deemed employer แปลว่านายจ้างโดยเสมือน หรือนายจ้างเสมือนจริง คืออะไรก็คือนายจ้างที่กฎหมายยัดเยียดเอาง่ายๆยัดเยียด พูดได้เพราะก็คือกำหนดบัญญัติให้ต้องรับผิดชอบบางประการ โดยเสมือนหนึ่งคุณเป็นนายจ้าง อันเนี้ยมันไปโผล่ในมาตรา11/1วรรค2 แต่มึงไม่ใช่นายจ้างตัวจริงอะถูกปะในทางนิติสัมพันธ์ไม่ใช่ไงถ้าไม่ตายยังไงมันก็ไม่ใช่ไง คุณแค่เป็นนายจ้างเสมือนจริงตาม 11/1 แล้วก็เรียกไอ้ลูกจ้างของนายจ้างประเภท deemed employer นี้ว่าลูกจ้างรับเหมาค่าแรง แต่คัดเฉพาะไอ้ลูกจ้างที่ไอ้ผู้รับเหมาหรือไอ้ผู้รับจ้างเนี่ยมันส่งเข้ามาทำงาน ที่โรงงานที่สถานประกอบการของผู้ว่าจ้าง ในลักษณะเดียวกัน คือเหมือนกันเป๊ะ 100% คล้ายกัน คล้ายกัน เกิน 50% ขึ้นไปมันคล้ายกันแล้วล่ะคล้ายกันแล้วล่ะ หรือไม่ก็อะไร ตัวจริงไม่อยู่ไอ้ตัวไม่จริงเนี่ยแม่งทำงานสวมรอยได้ทำแทนได้อะ ไอ้พวกเนี้ยเข้าข่ายมึงทำงานลักษณะเดียวกันละกับลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงของไอ้ผู้ว่าจ้าง ตัวอย่างเช่นไอ้บริษัท A ให้บริษัท B ส่งลูกจ้างมาทำงาน ในแผนกผลิตของ A ซึ่ง A มันผลิตรองเท้าก็ได้วะผลิตรองเท้าเพื่อจำหน่าย มันก็ถือว่าเฮ้ยจ้างมาทำงานเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการใน process ของธุรกิจ ซึ่งมันเป็น core business process ของ A อยู่แล้ว A ก็เลยถูกตีความเป็น deemed employer แต่ไม่ใช่เป็น actual employer นะถูกไหมล่ะ actual employer อยู่เป็นผู้รับจ้างถูกไหมยังเป็น AB ถูกไหมอย่างนี้เป็นต้น แล้วกฎหมายก็บอกเองสวยดิเป็น deemed employer นี่เงี้ยมันต้องจ่ายได้มีสิทธิประโยชน์สวัสดิการที่เป็นธรรมและไม่ปฏิบัติเทียบเคียงกับลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยตรงของคุณเองแค่นั้นแหละ มันจะตีความยากเย็นตรงไหนวะไม่เข้าใจ 3พวก de facto employer พวกนี้คือนายจ้างโดยพฤตินัย เป็นนายจ้างที่ศาลตีความให้เป็นนายจ้างโดยแท้จริง จากอะไรจากพฤติการที่มึงลวงหลอกเขาอ่ะมึงฉ้อฉลเขาอ่ะมักเกิดในกรณีสัญญาจ้างแบบแอบแฝง นะรับเหมาค่าแรงแฝง นายจ้างตัวจริงแต่ซ่อนแอบไปว่ากูไม่ใช่ตัวจริงนะ ถือว่าคุณใช้แรงงานในลักษณะเดียวกันกับ ความสัมพันธ์ในฐานะคุณเป็นนายจ้าง และลูกจ้างของคุณเองเลย ถ้าเองถูกศาลตีความว่าเองเป็นนายจ้างโดยแท้จริง actual employer มันไม่มีปัญหามันนิตินัยถูกไหม แต่ไอ้พวกจำแรงแปลงร่างเนี่ยมันจะปฏิเสธละไอ้นายจ้างประเภทนี้มันจะปฏิเสธไม่ใช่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 โอ้แต่มึงชี้นิ้วสั่งการเขา มึงใหญ่เขาทำอย่างนั้นก็ทำผิดมึงลงโทษเขา ไอ้อย่างเนี้ย โดยพฤตินัยมึงแสดงออกซะมึงแม่งมึงเหมือนกับนายจ้างตัวจริงเลยวะงั้นมึงก็เป็นเถอะเนี่ยศาลก็บอกงั้นมึงก็เป็นเลยศาลวินิจฉัยเลยไอ้อย่างเงี้ย มันก็กลายเป็น de facto employer พอเป็น de facto employer มึงก็กลายเป็นอนาคตมึงถูกศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วมึงก็จะแปลงสภาพเป็น actual employer ทันที ฉะนั้น มึงไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายเรื่อง กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ของคนอื่น มึงต้องดูแลกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างให้ลูกจ้างเองเพราะมึงเป็นนายจ้างตัวจริงแล้วนี่ถูกไหมเนี่ย de facto employer เช่นบริษัท A มันจ้างบริษัท B แต่ A เนี่ยมันคันปากคันปาก คันนิ้ว นิ้วลั่นปากลั่น ควบคุมสั่งการ เอาลูกจ้างเบ็ดเสร็จสั่งแม่งทุกวัน ค่าจ้างก็จ่ายเอง โอทีก็จ่ายเอง ทำผิดกูลงโทษเองเลย อย่างเงี้ยศาลวินิจฉัยเลยแม่งมึงมีอำนาจบังคับบัญชา A ก็เลยกลายเป็น de facto employer หมายถึงนายจ้างที่แท้จริงโดยการตีความของศาล พอตัดสินเสร็จปุ๊บปัง ไอ้ de facto employer มึงก็ถูก transform แปลงสภาพเป็น actual employer ทันที automatic automatic อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละเล่าให้ท่านฟัง มันมีคดีที่น่าสนใจเกี่ยวกับไอ้ de facto employer หรือไอ้นายจ้างโดยพฤตินัยเยอะแต่ที่เด็ดๆเนี่ยนะมันอยู่ในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ เพิ่งจะก็ถือว่าอัปเดตอะนะเพราะว่ามันไม่กี่ปีเองอะปี2566เองอะคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษที่2335เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ไปอ่านเอาเองนะครับอาจารย์คงจะไม่ได้มาอธิบายขยายความแล้วมันยาวเว้นเว้นเยอะๆไม่เอาเอาสั้นๆพอประมาณนี้เป็นต้น ครับก็อธิบายมาเนี่ยก็คิดว่าคงเข้าใจนะไม่ได้ถูกไปบิดเบือนทำเท่แต่เพี้ยนผิดหลงแม่งเข้าใจไปเด็ดไม่ตรวจสอดคล้องตรงตามความเป็นจริงฮัลโหลไอ้ที่ปรึกษาไอ้วิทยาเกินอะไรพวกนี้นี่วิชาเกินพวกนี้มันน่าจะมีอะไรสั่งสอนซะหน่อยว่ามันทำให้ผิดเพี้ยนกันไปใหญ่แหละถ้าอะไรมันถูกๆหัดอ่านฎีกาให้มันทะลุปรุโปร่งทำความเข้าใจกฎหมายเยอะๆทำตัวไปเป็นสถานผู้ประกอบการบ้างมึงจะได้รู้ว่าเป็นยังไง ดูแลเคสด้วยทำเคสเองแล้วมึงจะรู้มันจะดูแต่ตำราดูแต่ตำราแล้วก็มโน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 แจ่มเหรอแล้วก็ตัดสินเองว่าเอาอย่างนี้เอาอย่างลูกจ้างผู้ประกอบการมึงรับหมดเลยชิบหายเนี่ยตีความอย่างนี้ก็มาไล่เลยก็ท่านนะวงการการจ้างแรงงานบ้านเราอะแล้วกฎหมายคุ้มครองแรงงานเอาอะไรมาเหลือล่ะครับและนายจ้างตัวจริงมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้มึงโยนขี้มึงผลักภาระกับไอ้นายจ้างที่เป็นผู้ประกอบการไอ้เขาก็เป็นนายจ้างเสมือนจริงกันนั่นเองเพราะกฎหมายตีความเป็นอย่างนั้นแต่ไปทำให้เขาเป็นนายจ้างตัวจริงไม่ได้ก็เป็นแค่ deemed employer ไม่ใช่ actual employer เข้าใจผิดเข้าใจใหม่สวัสดีครับ